ท่องเที่ยวแบบใดให้มีกำไรและได้พลังใจแก่สีวิตมาฟังน้ากันนั่นเองเนาะคือ่นบอกว่าบางที่การท่องเที่ยวนี่มันก็บรบ่หมายความว่าเขาจะได้กําไรหรือมีความสุขเสมอไปแต่มือน,นี้อาจารย์สุดาจะมาบอกว่าวิธีว่าเห็นอะไรท่องเที่ยวไอ้ผู้ซื้อว่ามันมีแต่ได้กับได้มีแต่กําไรนั่นเองขอทําอีทเลยนั่นก็คือ่นบอกว่าให้เฮานั่น อยู่กับปัจจุบันในขณะที่ท่องเที่ยวคล้ายๆขึ้นแบบใหสมมติว่าเราไปท่องเที่ยวลิ่นน้่ตกตาธรรมชาติแก้เขาสมความงดงามของธรรมชาติในเวลานั้นให้เขาอยู่กับปัจจุบันว่าเออตอนนี้เขานี่กําลังนั่งอยู่สถานที่ท่องเที่ยวเด้อน้ําตกตาเด้อกาลังสมบรรยากาศโบอยอย่างให้เราไปขึ้นแบบเึงอดีตโบหรือว่าไปกังวลนอนาคตจนเกินไปหรือคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันเจ็ดแฮ้ให้เราเปนอาใดพลาดโอกาสกําไรชีวิตหรือพลาดโอกาสที่เราได้ซึมซับกับธรรมชาตินั่นเองเนาะและข้อที่สองก็คือ ซึมซับเอาบรรยากาศและธรรมชาติในนาทีนั้นหรือระย,ยะทางพรอมนั่นเองเนาะเ <P ew> er> พราะว่ายังจึงว่าอยากให้สัมผัสเพราะว่าเวลาเขาไปนั่นเองเนาะก็คือจสัสดาบว่าหล่อยู่กับปัจจุบันแล้วเขาก็ปล่อยหัวใจของเขานะให้ซึมซับกับพลังงานและบรรยากาศดีๆคล้ายๆคือว่าเราอยากให้เขานั่นเก้อหรือละเมอค้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ใส่สายตาที่เบ่งกวดไปน้ำสม้มบิวทิวทัศน์ระยะทางไปพ้อมลาก็ส้มบรรยากาศซึมซับเอาว่า นามแท้ธรรมชาตนินี่บรณย,าายิกาศดีแท้อากาศก็ดีแท้จะสินาคายคือว่าเขาเนี่ซึมซับหรือแม้แต่ว่าเขาไปท่องเที่ยวต่างประเทศเท่ากับอู้บ้านเพิ่นเป็นเจสซี่ว่ะป้างามแบบนั้นแบบนี้ว่ะซึมซับเอาความรู้สึกในวินาทีนั้นสิ่งนี้แหละเจตฐานั้นกำไรชีวิตในการท่องเที่ยวและข้อที่3มก็คืองดการใส้โทรศัพท์หรือ งดการใช้โทรศัพท์จนเกินไปเพราะว่าอย่างเพราะาบางคนที่อาจจะว่าเข้าไปบนหันบนนี่ยู่แต่ว่าเมาหมัวแต่ทายรูหรือทายสิ่งนั้นสิโดยการพลาดโอกาสที่จะไปซึมซับหรือแม้แต่ขี่รนยทางก็ลิ่นโทรศัพท์จนเกินไปเลยพลาดโอกาสเบิ่งกสมบิวแคมทางนั่นเองเน,ะนาะะนั้นบางทีนิ้งดแดนหรือบางทีทายได้พวกทายได้ก็พวกเป็นอย่างเอาใจออกห่างโลกโซเชียลแด้วะเนาะให้ซึมซับงดโทรศัพท์สักคราวและทางนั้นจะได้ความสุขและกได้พลังนั่นเองและข้อสุดท้ายก็คือ ให้ปล่อยหัวใจนั้นไปกับบรรยากาศที่กําลังกลุ่มกื่นในตอนนั้นคล้ายๆว่าซึมซับแล้วก็ปล่อยวางปล่อยใจสมาธิได้เห็นมันสงบสิ่งนี้แหละมันจะเติมเต็มพลังหรือมันจะแบบคล้ายๆคือว่าเหตุเขานั้นผ่อนคลายจากเวียกง,งานจากสิ่งนั่งสิ่งนี่ที่ว่าเขาคือว่ามันเป็นอุปสรรคให้เขาเขาลองปล่อยใจซึมซับกับมันแล้วทานจะพบกับความสุขอย่างแน่นอนลองเอาไปใช้เมืงนะซีวิธีในการท่องเที่ยวแบบกําไรชีวิตนั่นเอง